Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะพบกับผู้สาวไทยบ้านนะคะ วันนี้แวนค่ะ มาลดเอ่อมาตัดเห็ดกับรดน้ำเห็ดนะคะ เข้ามาแล้วก็เลิฟเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแวนที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปดีๆของแวนนะคะ มาตัดเห็ดเลยค่ะ เห็ดออกก่อนเดียวค่ะทุกคนวันนี้ ออกหลายก่อนอยู่แต่ว่ามันน้อยอยู่ เฮาก่อนเลยเฮามันมันมีก่อนก่อนที่มันใหญ่ก็คือมีก่อนเดียว เฮาก็เลยสิตัดคอยตัดไป ตัดไปเรื่อยค่ะ เฮาก็ตัดไปเรื่อยๆ ตรงนี้เขาก็เด็ดเอา นี่นะคะ นี่เท่านี้เอง <laughs> นี่เท่านี้เอง เราก็มารดน้ำเลยนะคะ อันช่วงนี้ก็เอาไปให้มันเกิด อันนี้ก็กำลังออกค่ะ อันนี้กำลัง อันนี้ก็กำลังออกนะคะ กำลังสิไงค่ะ เฮาก็มารดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอเติมน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ฉีดน้ำนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็เราก็มาฉีดน้ำเลยนะคะ ต่อยแล้วค่ะ เอารดไปเรื่อยๆนะคะ เอาก็รดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็รดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ รดไปเรื่อยๆนะคะ รดไปเรื่อยๆนะคะ รดไปเรื่อยๆรด ฉีดไปเรื่อยๆฉีดไปต่อไปเลยนะคะ ฉีดไปเลยค่ะ แวนก็ขอจบคลิปการตัดเห็ดและการรดน้ำเห็ดเพียงเท่านี้นะคะ รอดูคลิปต่อไปของแวนได้เลยค่ะ ว่าแวนจะพามาทำอะไรนะคะ หรือว่าพามาทำอะไรนะคะ มาดูอะไรนะคะ แวนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ